กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 7899 Channel X 3นะเมื่อไหร่มาวันนี้เราอยู่ในเกม Lucky neko ของผมแม่หล่อนะครับผมแม่ เจ้าเก่าเจ้าเดิมกับวันนี้เวลาตี เท่าไหร่วะ ตี 2:58 นาทีไป เอาหน่อยเดือนๆนะครับผมเนี่ยวันนี้ทุน101 บาทหรือว่าทุน101มา <laughs> ก็เดิน bet หนึ่งนิดหน่อยนะ เพราะช่วงนี้ จะปฏิเสธไม่ได้เลยว่า bet หนึ่งมัน top form นะเพื่อนนะ คือสุดจริง ไม่เข้าใจว่าทำไมมัน แมวทองมันถึงอยู่ดีมัน bet หนึ่งมันถึงมา top form แบบนี้นะเพื่อนนะ เพราะปกติคือแบบ มันไม่ได้โหดแบบนี้นะ มาวันนี้ก็ลองดูแล้วกัน ว่าจะดีเหมือนเขาว่าหรือเปล่า ไม่ใช่ใครว่าผมนี่แหละว่า เพราะเป็นหนึ่งเล่นมากับตัวเจอมากับตัว มันดีจริง <laughs> ดีจริงต้องบอกต่อ ก่อนที่ มันจะหมดแบบ การ top form นะเพื่อนนะ แหม35 รอบ บอกเลยว่าวันนี้ก็ auto ยาวๆอยู่นะ รู้กันไปอะ แต่ว่าถ้า bet หนึ่งเอาทุนมาแบบ ต่ำกว่า100แบบนี้คือเล่นมันมากนะ แต่วันนี้เอามาแบบเผื่อๆแล้วกันนะ คอนเทนต์ทุน101นี่ มา ทุนน้อยๆหลักร้อยนิดๆเล่น bet หนึ่ง ปกติผมว่าถ้าให้ balance ก็ประมาณ bet 4หรือไม่ก็ bet 2 bet 3นะ bet หนึ่งไม่ค่อยอยากจะเล่นอะไร <laughs> ผมน้อยเกินไป แต่วันนี้บอกเลยว่ามัน top form เยอะ มันปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมาโหดนะ bet หนึ่งอะช่วงนี้ ดูเอาแล้วกันนะหมุนมากนานดูดิ auto ก็จะหมดแล้วเพื่อนแต่ว่ายังไม่เข้าเนื้อตอนนี้ทุน101ถือว่า ยังนี่ไง ได้ไป4 บาทเป็นโอ้โหตองหนึ่งเลยเดียวเชียว คูณ10หนึ่งทีเยี่ยมเลย very good โอ้โหดูดิมันขึ้นขนาดนี้นะเพื่อนนะ โอ้โหจะไม่ว่ามันไม่โหดได้ไง ก็คือผมแบบโอ้โหผมยังงงแบบเฮ้ย ดีขนาดนี้เหรอ ดีจังดีจริง <laughs> ทำไม bet สัก10มันไม่โหดแบบนี้นะ คูณไว้จังหวะนี้ได้น้อยจาก 100% นะครับผมมา เรื่อยๆนะครับผมมา สกัดทั้งมีรู้แล้วจังหวะนี้โอ้โหเข้ามาคือเป็นเทิงเลย ยังไงล่ะ ยังไงล่ะยังไงล่ะยัง คิดว่าใช่ก็ต้องใช่แน่โอ้ยเหยียดแม่มองไปวายเห็น <laughs> โอ้โห จังๆ18 บาทนะครับเพื่อนๆเป็น158 บาทนะครับตอนนี้ยอดพุ่งโอ้โหพุ่งชูด พุ่งกระชูดครับโอ้โห มาสักหน่อย ไว้5 ตัวด้วย โอ้โห โคตรโหดคอนเทนต์จัด โอ้โหแล้วโหดด้วย18 บาท ซื้อไปเมื่อกี้75 บาทนะครับมา เคยทำซื้อไปแล้วนะเพื่อนๆนะ scatter bet หนึ่งนะก็ไม่คุ้ม ลองเล่นมาก่อนหน้านี้ละคือแบบ นะวันนี้ก็ลองดูอีกครั้งหนึ่งรอบนี้ เผื่ออยู่ดีมันคุ้มบ้างก็ได้ เพราะเราซื้อแค่นิดเดียวเนาะ โอ้โหแต่เอาจริงพอซื้อ scatter แบบนี้ก็ ยอดยังพุ่งไม่โหดเลย โอ้โหอยู่ที่ตกคูณอยู่ที่คูณ4เลย โอ้โหพระเจ้า อะไรเนี่ยเพื่อนโอ้โหแต่ว่า10 บาท ถ้าตกคูณมันได้เยอะกว่านี้ผมว่าน่าจะโหดกว่านี้นะ ถือว่ายังน่าเล่นน่าลองที่แบบหาสูตรใหม่ๆมาใส่ bet หนึ่งนะ <laughs> โอ้ bet ใหญ่ bet เล็กไม่เกี่ยวครับใส่เดียวได้หมดผมบอกเลย แล้วก็ได้มา เจ้าวันนี้ ป้าบเขาให้สวยๆโอ้ย scatter ตัวเดียวไหม แตกในดี โอ้โหไม่มาโอเคไม่มาไปต่อไหม ก็ยังอยู่ที่คูณหลักหน่วยเหมือนเดิมนะเมื่อนะคูณ4คูณ6คูณ8มาแล้วตอนนี้ โอ้โหกว่าจะขึ้นมา คูณ12ก็ทีตั้งนานเนี่ย ยังดีที่ยังเหลือรอบอีกตั้ง4รอบไหม อย่างนั้นก็พอลุ้นได้อยู่ ได้ทุนคืนมาก่อนเนี่ย ขาดหายไป35 บาท ทำไม ตามหน้าหาทุนที่ซื้อฟรีเกม <laughs> อะไรมันทุกทรมานขนาดนี้เนี่ยได้สองเปิดทั้งหมดมาดูดิ ทำได้ไหม จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า แพ้แดบเรียบร้อยครับ ซื้อ bet หนึ่งไม่คุ้มแต่ถ้าเข้าเองน่าจะ work กว่า แล้วไม่ก็หมุนธรรมดาไม่ก็ auto ไปนะ การซื้อไม่ค่อย work ก็ได้ มา ขอข้าม bet เลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆ bet หนึ่งรู้แล้วว่า เรากดหมุนเองโดยที่ไม่ซื้อนะ ไม่ซื้อไปเกมไม่ว่าจะหมุนด้วย auto หรือหมุนด้วยพลังนิ้ว อันใหญ่ของเรา มันก็ work โอ้โหเดิน bet มาได้เลย คูณ6แล้วครับผมจังหวะนี้55 บาท โอ้โห combo ที่โคตรโหด เอาเราไปยิ่งกว่า scatter ครับพุ่งกระฉูดครับ อาจจะเป็นว่าเพิ่มมา bet 5เนี่ยโอ้โห มันอัดอั้นนะครับผมมาเพิ่มปึ๊บแตกปั๊บเพิ่มปั๊บแตกปุ๊บโอ้โห267 บาท เอาครับ คูณ6เข้าไปอีก1ครั้งโอ้โหตัวคูณมาเข้าดี มันไหลดีจริงนะเมื่อนโอ้ตัวคูณดูดิ คูณไป1ครั้งโอ้โหเขาได้ก็ดีเขาโดน โอ้โหโดนจิตโดนใจผมจริงๆ102 บาทกระบอกก็โดนนะก็บอกมา ซื้อสักที ดูที่ซื้อ bet 1กับซื้อ bet 5ใครมันจะได้กว่ากัน bet 1ก็เข้าเนื้อไปประมาณสัก 30-40% นะประมาณนั้นแต่จำยอดไม่ได้ละ <laughs> จำได้40 บาทหรือเปล่าวะถ้าจำไม่ผิดนะ มาดูกัน ซื้อ375นะครับมาใช่ไหมวะเบ็ดน่าน่าใช่ โอเคแตกมาแล้วนะครับ1ดอก หวาน120มา ก็ถือว่าไม่น่าเกลียด ยังเหลืออีก7เปิด ตกคูณกลางมาดีด้วยอย่างวันนี้ เอาเลยมีสิทธิ์ที่คุ้มมากเลยนะเพื่อนนะ มาเอาใจช่วยผมหน่อยครับเพื่อนๆผมคงไม่รู้ด้วยนะวันนี้ เอาเลย108โอ้โห อีกที240คุ้ม เหลือ โอ้โหอะไรมันจะคุ้มขนาดนี้แล้วพวกคุณ348 บาทนะครับหวานหวานเจี๊ยบมัน1สเต็ปนี่ โอ้เจี๊ยบสคอแห้งเลย <laughs> ปลา แล้วก็เปิดสุดท้ายท้ายสุด หยุดเลยไหมหรือว่าจะมีไม่มีส่งท้ายได้หยุดเลยครับผม แล้ววันนี้520 บาทถือว่าได้กำไรมาเล็กน้อยนะครับผมมา แต่อ๋อโอเคมาเป็นหนึ่งนะเป็นหนึ่งซื้อแล้วเขาเหนือนิดนึง ไป ลุยต่อด้วย เดี๋ยวด้านไหนมาขนาดนี้ผมว่าเบ็ด8ได้อะได้อยู่มั้ง600นี่ไง ไป ลองดูครับซื้อ scatter free game นะครับใน bet 8บ้าง โอ้โหถ้าไม่มาเลยคือแย่มาก115 บาท เปิดมาสวย7 บาท ตามไปโอ้ยของโบทั้งขนาดนี้ว่า โอ้ยนานๆแย่ดีนะของโบลื่นหูลื่นตาขนาดนี้ <laughs> โอ้โหแล้วก็ได้มาแล้วผมมา ตูมแรกก็แจกเลยครับผมมา328 บาทนะครับผม รู้ต่อไปโอ้โหยังไงผมว่ากำไรเหลือๆยังไงจังหวะนี้ยังไงจะกระจะปีกเกมเข้าหรือเปล่า แตกในใช่เลยแตกในโอ้ย เลยตลอดนะ ถ้าลุ้นแตกใน scatter เลยตลอดนะเมื่อนะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นอะไร ไป โอ้โหลุ้นอะไรอยู่วะเนี่ย แถว3นี่เป็น10ก็ ไอ้แต่มันเอเนาะโอ้โหมันไปเป็นเจเลอร์ดักไปนะ เสียดายเลย มา ยังเหลือเปิดนะครับเพื่อนๆมา พอลุ้นพออะไรกันได้อยู่เว้ย4เปิดสุดท้ายจากวันนี้ยังไงครับผมมา โอ้โหแล้วก็แต่งไปยังไม่จบยังไม่สิ้น คูณ18เข้าไปแล้วอย่างนี้คูณ20ไม่เคยกันเนื้อผมว่ายังไงมันก็ถึงแล้ว นี่ไงจะไปให้เสียง สมกับเป็นคำทำนายของอาจารย์หลอนนี่มันว่า โหดไหมนะครับเพื่อนๆโอ้ย โหดจ้า สุดจัดสุดเจ๋ง384 บาท และตอนนี้ก็เหลือเปิดสุดท้ายแล้วผมมาเปิดสุดท้ายของเราโอ้โห จบไปอย่างน่าเสียดายนะครับผมมา800 กว่า ก็เพิ่ม bet เล่น bet โหดได้ป่ะไหมไป ซื้อมาเยอะละ เจ๊ง bet เดียว bet หนึ่งจะมาซื้อไป แต่ก็ให้ถือว่าให้ไป bet หนึ่งไปนะเพราะหมุนธรรมดาถือว่ามันโหดอยู่ไง นะตัวนี้เอาไว้ถึงพันพอ โอ้ยถึงไหมเนี่ยถึง น่าจะถึงอุ้ยสวยพัดลมฮาตาริ240 บาทนะผมไหมแต่มีหนึ่งครั้งแล้วมันจะตกมากระทบแตกไปอีกหนึ่งที โอ้สวยๆเนาะ แดงโอ้โห ยอดพุ่งครับเพื่อนๆอ่ะมาสกัดได้3ตัวเมื่อกี้แล้วก็ไม่ได้ไป592 บาทคอล่าก็ยอดนี้แล้วกันนะ 1,467 บาทนะเมื่อแนวก็ ถือว่าได้ลองหลายๆ bet นะครับกับทั้งการซื้อและการหมุนนะสำหรับนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครับผม